ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที ทำไงดีติดเกาะแบบนี้มาสามชาติยังไม่มีใครมาช่วยเลย เมื่อสมชายตื่นขึ้นมาแล้วก็นอนอยู่กลางทะเลจนคลื่นซัดมาติดชายฝั่งเออฝันว่าลอยคออยู่ในน้ำรู้สึกดีจังเอ๊ะน้ำทำไมเราเปียกๆกันนะ แล้วเรือฉันไปไหน แล้วคนอื่นหายไปไหนกันหมด นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย <coughs> มีใครแกล้งอยู่หรือเปล่า ไม่เอานะไม่ออกรายการแกล้งนะไม่มีเสียงตอบกลับเลย ไม่นะหรือว่าเราจะ ติดเกาะ ไม่มีทางฉันต้องหาทางออกจากที่นี่ แต่ว่าเราติดเกาะร้างไม่มีใคร แถมตัวก็เปียก จะทำยังไงดี ไม่ได้แล้ว เราต้องไปสำรวจดูซะหน่อยเผื่อจะเจออะไรเข้า ทางเดินในป่าลึกภายในเกาะร้างแห่งนี้ยังดีที่ยังมีธรรมชาติและก็วิวสวยๆให้ชมตลอดทาง อืมเกาะนี้ก็สวยไม่เลวอะ โอ้นั่นนกน้อยกำลังจีบกัน น่ารักจังเลยอะ เดินไปเดินมามันก็เพลินดีเหมือนกันจนกระทั่ง
หืม
เหมือนโดนอะไรปาก เกาะร้างแห่งนี้ไม่มีมนุษย์มาเยี่ยมเยือนเป็นเวลานานมากแล้ว
อือหือ
นั่นใครอ่ะ อืมหอมแล้วก็ดูดีซะด้วยสิ งั้นฉันจะปล่อยนายให้เป็นอิสระสนุกแหละข่าวนี้ <laughs> เอาล่ะแกน่ะสภาพดูไม่ได้เลยไปเปลี่ยนชุดสิ ไม่อะน่าอายจะตาย
หืม หืม หืม
แวะอันนี้ก็เชยแกเป็นคนจากในเมืองจริงหรือเปล่าเนี่ยบอกให้นะถึงจะอยู่ในป่าคนเดียวแต่แฟชั่นก็ยังต้องมี
อืม อืม
โอ้โหนี่เลยดีเข้ากับนายพอดีเลยนะเนี่ย
อือหือ
นายแต่งตัวแบบนี้แล้วดูดีเหมือนกันนะ อืมยายนี่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่แต่ก็น่ารักดีอะ
หืม
อันนี้ให้ขอบใจ อืมอร่อย เออยายนี่มารยาทไม่มีจริงๆด้วยอะ อยู่ในป่าแบบนี้การไม่มีอาหารกินถือเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดฉะนั้นเมื่อเราหิวก็ต้องหาอาหาร ใช่เราจะล่าของที่มีอยู่ในป่ากันแค่ขว้างบูมแมรงไปเลยแล้วนายก็จะได้กล้วยกลับมาแทนแต่ไม่ง่ายคนที่มีทักษะเท่านั้นถึงจะทำได้โอ้โหใครไม่เชื่อก็ลองดูก่อนเถอะเพราะว่าฉันเนี่ยก็ทำได้เออนี่มันไปไกลแล้วจะกลับมาเองใช่ไหมเฮ้ย กลับมาแล้ว การเดินหาของกินในป่าอาจจะโชคดีได้กินของว่างระหว่างล่าอาหาร โอ้
หืม
อร่อยอืมกินกินกินเย้ยกินแบบนี้เลยเหรอมันเพิ่งกินเลือดฉันเองนะ
อือฮึ
นี่เราต้องกินแบบเธอเหรอเนี่ย แล้วทำไงต่อ อาหารอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไงเออสูงขนาดนั้นจะปีนยังไงอะไม่มีเครื่องช่วยอะไรซะด้วยเฮ้ยมานี่นายทำอะไรไม่เป็นจริงๆด้วยเฮ้ยปวดหัวพวกคนในเมือง เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ทำไม่ได้ดูแล้วก็เรียนรู้ไว้ซะ
อ่าฮะ
หอมะพร้าวของจริงเนี่ย แต่มันแข็งเป็นบ้าเลยขนาดทุบก็ยังไม่แตกอ่ะเออแล้วจะเปิดยังไงอ่ะเออขอ search Google หน่อยได้มะ หรือว่าดูวิธี how to จาก YouTube ยังไงซะคลิปใน YouTube ก็สู้ประสบการณ์สูงอย่างสาวคนนี้ไม่ได้
หืม
Hey. อันนี้ง่ายนิดเดียว โอ้โหเจ๋ง แบบนี้ต้องทำอะไรให้เธอซะแล้ว
อืม
นี่ลองใส่ดูสิ เขาเรียกว่าบลาเสื้อชั้นในไง ว้าวสบายตัวดีจังขอบใจนะบราชื่อนายใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าบราตั้งหาก ใช้ชีวิตในป่ามันก็ไม่ได้ลำบากมากนักเพราะเดินไปก็เจออะไรหลายๆอย่าง โอ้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 เจ็บเท้าจังล่าสัตว์โดยเดินเท้าป่าแบบนี้ไม่สนุกเอาซะเลยเนอะเจ็บเท้าเหรองั้นต้องลองใช้วิธีนี้นี่เลยใช้นี่มะ อะไรอะ เอานะเชื่อฉัน แม้ว่าเทปนี่จะไม่ทนทานมากนักแต่ก็พอช่วยได้อยู่นะ ในสถานการณ์ที่เราไม่มีอะไรเลยอ่ะ ก็ใช้ไอ้นี่พันเป็นรองเท้าได้
อืม
กินได้ไหมไม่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 ใช่อาหารซะหน่อยเอาล่ะทีนี้เธอก็เดินเท้าเปล่าได้อย่างปลอดภัยนะไม่ต้องกลัวเท้าเจ็บอีกแล้วไง ทีนี้นายจะล่าเสือล่าช้างล่ากวางล่าหมูก็ทำได้ นี่เธอฉันหิวอีกแล้วอ่ะคืนนี้เราจะกินอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวคิดก่อนอ่าคืนนี้เราจะกินปลา ถ้าเกิดว่าพวกเราจับได้แล้วก็นะคืนนี้บุฟเฟ่ปลา
อืม
นี่ดูวิธีจับปลาแบบง่ายๆ แค่จู่โจมให้เร็วแล้วก็แรง เหรอฟังดูง่ายเนาะงั้นลองอ่ะนี่ได้แล้วจับฉลามได้อ่ะ อ่าเขียวๆแบบนั้นคงกินไม่ได้ เฮ้ยเนี่ยมันขาของฉันไอ้บ้า เฮ้ยนายนี่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างให้ฉันทำตลอดเลยแค่ย่อลงแล้วก็เล็งแล้วก็จับแค่นี้เอง
อือฮึ
แต่เราจะต้องทำให้มันสุกก่อน เราจะต้องจุดไฟขึ้นมา ยากหน่อยนะที่จะทำให้ปลาสุกได้เร็วขนาดนี้เพราะว่าเราไม่มีแม้แต่กองไฟอ่ะ
อ่าฮะ
สมัยนี้ไม่มีไฟแช็กซะด้วยสิ จุดไฟก็คงยากอะเนอะถูๆนั่นแหละจนกว่ามันจะมีควันออกมา เอออีกนานไหม
อืม
เอ้ยควันไหม้มือฉันหมดแล้วอะ นี่ทำไมต้องเสียเวลาแบบนี้ด้วยเนี่ยนี่เมื่อเรามีนี่เลยไม้ขีดไฟ ว้าวนายมีเวทมนต์เหรอสวยจัง ใช่นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์จากโลกภายนอก
อือฮึ
ถ้าเธออยากตามฉันมาอยู่ในเมืองเธอก็จะเจอของแปลกๆแบบนี้แหละ
อืม
คุณรู้ไหมถ้าเกิดว่าเอาเปลือกหอยมาแนบที่หูเราจะได้ยินเสียงคลื่นทะเลออยู่ในป่าไม่มีวิทยุไม่มีทีวีแบบนี้ฟังเสียงคลื่นจากเปลือกหอยก็เพลินไปอีกแบบแค่ติดเปลือกหอยไว้กับที่คาดผมแล้วก็ลองสวมหูฟังใต้ท้องทะเลดู ใหญ่นั่นจะต้องชอบแน่เลยอ่ะ
หืม
นี่เธอกินไม่ได้นะเอาไว้ฟังฟังสิได้ยินเสียงอะไรไหมเหมือนหูฟังนะแต่มาจากทะเลเพลินเลยใช่ไหมะ <laughs> แกจะทำอะไรอ่ะระวังนะฉันจับตาแกดูอยู่ทุกเมื่อเออโทษที แต่ว่าหนุ่มเมืองกรุงยังไงก็ยังเป็นหนุ่มเมืองกรุงวันยังค่ำเมื่อเขาได้ยินเสียงเรือผ่านเข้ามาใกล้ๆ
หืม
ก็รีบวิ่งไปดูทันทีเออจะไปไหนอ่ะ ช่วยด้วยช่วยผมด้วย ในที่สุดการเดินทางสุดทรหดนี่ก็จบลงสักที จะได้กลับบ้านแล้ว เมืองจ๋าพี่มาแล้ว ลาก่อนเกาะร้าง ฉันจะกลับไปซัดลาบคั่วให้จุใจไปเลย ลาก่อนเพื่อนใหม่ ฉันคงจะคิดถึงเธอ เราอาจจะได้เจอกันอีก เป็นยังไงกันบ้างกับการผจญภัยของเรามันช่างสุดขั้วเลยใช่ไหม
ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดไอเดียใหม่ๆ จากช่อง Troom Troom ของเรานะจ๊ะ